เอ๊ะ เรียนกฎหมายมาเป็นปี ยังไม่รู้จะทำอาชีพอะไร ทนายความ ตำรวจ ศาล อัยการ นิติกร อาจารย์ และวิชาเลือกก็มีมากมาย จะลงวิชาเลือกอะไรให้เหมาะสมกับวิชาชีพในอนาคตดีนะ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้จัดโครงการมัชฌิมนิเทศ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพ การเตรียมความพร้อมเข้าสู่วิชาชีพ รวมถึงคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเข้าสู่วิชาชีพนั้น โดยทางคณะนิติศาสตร์ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรม ศาลปกครอง สำนักงานอัยการ นักวิชาการ และทนายความ เพื่อให้ความรู้แก่นักศึกษา มาพบกันในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ ที่ห้อง 1303 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่คณะนิติศาสตร์ของเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ